สวัสดีครับแม่แขกครับ ฟ้าวมาแต่เช้านี่ว่าฟ้าวเป็นงานก็เลยฟ้าวมาถ่ายแต่เช้าๆเลยมื้อนี้
<laughs> โอ้ยอายแขกมัน
ม่วน หมู่ใดไปม่วนผู้ไปอันเพิ่นว่าแม่นๆสองสามงวด
ได้แล้ว
เด้ งวดนี้
ได้อิหยัง
งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเจ้
ไปถามเพิ่นแล้ว เพิ่นให้มาอยู่เพิ่นให้มาอั่น เพิ่นว่าเลขเพิ่น28
งวดนี้
แต่ว่าเลขอันเพิ่นฝันเกี่ยวกับน้าเพิ่น ผู้ตายไปแล้วนะ
ครับ
เพิ่นฝันว่าเนี่ย เพิ่นฝันว่าอั่นเพิ่นได้จมนะจมน้าผู้ตายนะเพิ่นกลับมาตายอีกเด้พะนะเพิ่นว่า
เออ เออ
โจมไหล่เพิ่นพะนะผู้หนึ่งก็โจมขาบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดบ่พากันยกนะพากันโจมนะ บัดทีนี้อั่น เพิ่นเลยโจมไปไว้เพิ่นว่า โจมไปไว้โจมไปไว้เรือนนี่ล่ะ คนไปเอิ้นคนบัดทีนี้โจมไว้แล้วเลยไปเอิ้นคนมาพะนะว่า ผู้นี้เพิ่นตายเคยตายตายแล้วเดะนี่
อืม
ความจริงเพิ่นตายแล้ว
เออ
เพิ่นได้ฝันว่าน้าเพิ่นกลับมาตายอีกพะนะว่า
อายุเท่าไหร่
อายุ73น้องแม่แหม
อืม น้องเนี่ย
อายุ73ปี
โอ้อายุ73พศเกิดเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาว่า
บ่ รู้ไล่เอาโลด <laughs> เพิ่นอายุ73ผู้ตาย
อ๋อ อืม เรียกแม่กุ้งเนาะ
เพิ่น แม่นเพิ่นฝันหลังอันเลขออกเด้
อืม อ๋อเพิ่
บ้าน
นมักหยังก็เพิ่นมักอายุติ
เพิ่นมักอายุเพิ่นสิตามอีกเพิ่นว่างวดนี้
อันไปโรงงานถามให้เด้อว่าอันพศเกิดเด้อ
เออได้ถามให้
เพราะว่าอันมันคล้ายกับพระเกณฑ์พระเกณฑ์กลับมาตายไหมเด้
ก็มาตายใหม่นั่นล่ะ
แล้วมันไปออกกัน ชื่อว่าจะออกพศเกิด ออกพศเกิด ของพระเกณฑ์
เฮาไล่เอาบ่ได้ติยาย
บ่ได้เลี้ยวเขาตายแต่ตายมื้อเดือนใดปีใดนะมัน เออ
<laughs> ปึกแท้เออเบิ่ง
เออตายอยู่ 73อยู่แต่ว่า
สิเว้า อันบัดทีนี้อั่นบ้านเลขที่เพิ่นรู้บ่ตัวใด
เออ มาที
บ้านเลขที่มันออกไปแล้ว113
อืม
เพิ่นนั่น
งวดวัน
เลขออกแล้วเพิ่นจั่งฝันแหมหมายถึงว่าเลขออกอันนี้แล้วเพิ่นจั่ง
อ๋อ แล้ว
2-3มื้อมาจั่งฝันน่ะ
อ๋อบ่เกี่ยวกับ
เพราะว่าข้อยบ่พ้อเพิ่นนะ
เออเออ
บ่พ้อเลาเลยบ่ได้สัมภาษณ์เลา
ว่าไงว่าอัน113เนี่ยบ่ได้เกี่ยวกับเลขงวดว่าหั่น
บ้านเลขที่เพิ่น
จะเป็นบ้านเลขที่ซื่อแต่ว่าอันฝันว่าอัน
บ้านเลขที่เพิ่น เพิ่นตาย
หน้าบ่หน้าผู้ตายเนี่ย
แม่น
บ่ได้เกี่ยวกันคนละงวดกับของงวดนี้เนาะ
ของงวดนี้ล่ะเพิ่นฝัน
โอ้อยู่รถกิน3กับ28เดี๋ยวเราให้มา
แม่น28เลาอั่นได้มาแต่ใดเพิ่นว่าเพิ่นมักแหม
เพิ่นมัก28เนาะ
เพิ่นมัก28
เลขหน้ากุ้งเนาะ
เพิ่นซื้อไว้แล้ว
หน้าเลขกุ้งลงวัน
แม่นเพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นว่า
อย่าลืมถามวันพศให้เด้อพศเกิดนี่สำคัญเรื่องวันนี้
เดี๋ยวสิถามให้ดอก
เออเพราะว่าพี่เกณฑ์แล้วที่หอยฝันว่าผัวตายท้องไข่อึ้งลึงอยู่กลับมาตายไหมเฮือน
ติ
มันบ่ได้ออกอายุมันไปออกพศเกิดนะว่า
เออเดี๋ยวสิถามให้ดอกพ.ศ.
เออถามให้เด้อเพราะว่า มันเคยเป็นจังซั่นนะแต่ยามมันเป็นคือกัน แต่ว่าอายุเพิ่นนี่
73
73 เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วติ
เพิ่นซื้อแล้ว ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
งวดก่อนมันถือว่านักกุ้งครับ
งวดก่อนเพิ่นถืกอยู่
เจ้ เอ้า งวดเฮาหาเพิ่นบ่พ้อน่ะ
แม่น
ที่เจ้าว่าเจ้าไปนำหาเพิ่น เจ้าบ่พ้อ
เออ เพิ่นถืก
นั่นแม่นบ่ ถืก
เพิ่นถืกบ่หลายดอก 30 บาทนี่
โอ้ย มันบ่เกี่ยวว่าเขาเจ้าถืกน้อยถืกหลายเด้ มันเกี่ยวว่าเฮาได้แต่เพิ่น เอฟซีเพิ่นก็ถืกนำนะ เพราะว่าเราเป็นคนฝันแม่นนะ นักกุ้ง
ฝันก็เข้าอยู่ งวด
งวดว่าหั่นน่ะ
งวดบ่เข้านั่นน่ะ เออแต่ว่าข่อยบ่พ้อลาว
ครับ หาพ้อเนาะ งวดว่าหั่นเนาะ บ่พ้อกันเนาะ
เพิ่น
แต่คือบ่ขอเบอร์หน่อยนะ
เพิ่นอยากอาย
ว่าขอเบอร์หน่อย
ข่อย
เด้ โอ้ย แม่แขกมาตัวใดมาเบิ่งนำแนวน่ะ ลอตเตอรี่น่ะ
เดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อน ข่อยสิ นี่ของข่อยอยู่ ข่อยสิลงของข่อยอยู่
เออ ลงของเจ้าต่างหากเนาะ เดี๋ยวจะฝันจักมื้ออื่น เอานะครับ นายแขกเพิ่นได้แนวทางของนักกุ้งมาแล้วเด้อครับเด้อนะครับ เพิ่นว่าเลขงวดนี้ฝันเห็น
โอ้ เสียบ
น้าผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ได้อุ้มกันเนาะ เพิ่นว่าอายุ 73 เนาะครับ เพิ่นว่า 73 เด้อนะครับ เป็นอายุของน้าที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เลข 28 นี่เลขมักเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าสำหรับนักกุ้งงวดก่อนเพิ่นก็ถืกนะครับ เพิ่นถืกสองงวดสามงวดซ้อน แล้วก็เว้นงวดหนึ่ง งวดหั้นเพิ่นถืกอีกแล้วนะครับ แต่ว่ามันแม่แขกหาเพิ่นบ่พ้อ เพิ่นบ่ได้มาโรงงาน เพิ่นป่วยนะครับ เพิ่นวันนี้เพิ่นให้มา 73 กับ 28 นะครับ เป็นอายุน้าที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพิ่นว่านี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นไปถาม พ.ศ. เกิดให้นะครับเนาะ เพราะว่าเคยฝันแบบนี้มันเคยได้นะ มันเคยออกไอ้ปลาหอย เย้หอยแล้วฝันคล้ายๆ กันเนี่ย แต่มันบอกไอ้ พ.ศ. เกิด นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นถืกอยู่เนาะว่าซั่น
ถืกอยู่
นักกุ้ง
ถืกบ่หลาย
ถืกบ่หลายเนาะ ครับ เพิ่นก็ถืกเรื่อยๆ อยู่ เว้นแหน่ หลุดแหน่ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เข้าหลายกว่า
แสบตา
คือว่าจะเข้าหลายเด้
โอ้ย เป็นรางวัลที่หนึ่งข่อย
เก็บรางวัลที่หนึ่ง โอ้ย คือบ่ไปเฮียนเดี๋ยวนี้มาฝากข่อยไว้มา
บ่เด้
มันสิเสีย
เดี๋ยวข่อยบ่ทันโชว์ดอก
เด้
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือก็จั่งสิโชว์
เออ ฝันดีๆ เดี๋ยวมาตามแม่แขกนะครับเด้อนะครับ เพิ่นถ้าได้ฝันว่าฝันมาลำมาลำอยู่ ฝันตั้งแต่มั่นใจคักเพิ่นว่า แม่แขกก็เป็นถืกต่อกันสี่งวดแล้วเด้
ที่แล้วงวดนี้มันสิเป็นจั่งใด
งวดวันก็ถืก
เอาก็ยังว่าสี่งวดซ้อนแล้ว
เออ สี่งวดซ้อน ที่เพิ่นว่าอันนี้ก็หนอนไตเห็นว่า พอดีเจ้าซื้อขึ้นนำ 12 นะ
แต้มหนึ่งเนาะ
ซื้อขึ้นแต้มหนึ่งนำ ก็เลยถืกอีก โอ้ย นะครับ นี่สำหรับผู้เพิ่นมีดวงเนาะ เพิ่นได้ 12 เพิ่นได้ไปซื้อขึ้น 13 เสยอยู่
ซื้อขึ้น 13 เพราะว่าที่ซื้อขึ้นนั่น อัน ไปถามหาลอตเตอรี่ อัน 12 มีบ่นำอาวนะ อาวขายลอตเตอรี่นะ บัดนี้บ่มีดอกป้า เพิ่นว่า มีแต่ 13 มาล่ะ สามมื้อก็สามมื้อ
ไปถามเลยก็มีแต่ว่า 13
ลาวสิบอกแต่ 13 ข่อยก็บ่มัก บัดข่อยเลยว่า เพิ่นบอกเลขข่อยเนาะ หรือเพิ่นคือสิบอกแต่โตเก่า ตัวอื่นมีบ่อึดบ่อยาก ว่านะ ลาวบ่บอกนะ เห็นบ่ บัดนี้ก็เลย ซื้อกันหน้า เพิ่นว่า มาฮอดเฮือนแล้วจั่งโทรไปซื้อนำหมู่นี่
ก็เลยซื้อ
โทรไปซื้อจั่งใดว่าแม่นเจ้าให้ข่อย
เออ
ไปซื้อให้
ก็เลยอันนั้น ก็เลยมาซื้อขึ้นไว้ ก็เลยถืกซ้ำ สี่งวดซ้อนแล้วนะครับเด้อนะ แม่แขกเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีๆ กัน งวดนี้เพิ่นจั่งสิให้นะ เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เพิ่นว่า ท่านชัดเจน ลอตเตอรี่แล้วก็บ่อยากโชว์อยู่ จัดการมันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นให้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นว่าขออีกมื้อหนึ่งสองมื้อนะครับ สิโชว์ลอตเตอรี่นำเนาะ อันนี้เพิ่นท่านอยากโชว์ในญาติผมบอกตัว เอาขอบคุณแม่แขกหลายที่แบ่งปันแนวทางของแม่กุ้งมาเนาะ งวดนี้แม่กุ้งให้มานะครับ ฝันว่าน้าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ กลับมาตายใหม่เนาะ
แม่น กลับมาตายใหม่
อายุ 73 ปีตอนเสียชีวิตเนาะ
73 ปี
แต่ว่า พ.ศ. เกิดทันได้ได้เนาะ
บ่ทันได้อะ
แต่ว่าผู้เพิ่นถืกนี่ น้ากุ้งนี่เพิ่นซื้อ 73 ไว้แล้ว
เพิ่นซื้อไว้แล้วสองตัวนั่นน่ะ
กับ 28 แม่น 28 นี่เป็นเลขมักเพิ่นนะครับเด้อนะครับ สำหรับน้ากุ้งงวดนี้นะครับ น้าแขกเราว่างวดก่อนเราก็ถืกนะครับน้ากุ้ง งวดนี้เพิ่นว่าน้าเสียชีวิต กลับมาเสียชีวิตใหม่นะครับ อายุ 73 ปี เดี๋ยวหมอรวยจะ
เดี๋ยว
หมอรวยจะให้น้าแขกไปถาม พ.ศ. เกิดมาให้เด้อพี่น้องเอฟซีนะครับ มันจั่งสิมั่นใจเนาะ เพราะว่าเคยเป็นแบบนี้
บ๊ายบายก่อนเด้อ
เอาแม่แขกเพิ่นสิไปเฮ็ดงานแล้วนะครับเด้อนะครับ
สิบ่ทันรถ
สิบ่ทันรถ เอาขอบคุณหลายครับแม่แขกที่แบ่งปันแนวทางเอฟซี งวดที่ 5 เนี่ยเอฟซีถืกนำเลยเด้อ งวดที่ 5 เนี่ย
งวดนี้ก็สิถืกนี่ล่ะนี่
ให้ได้จะบอกเอฟซีแน่เด้อ อย่าแพงเด้อ
เดี๋ยว งวดนี้ เดี๋ยวให้จังๆ จริงๆ กัน ข่อยฟ้าวก่อน
ครับ ครับ เพิ่นฟ้าวไปงานเด้อนะครับ ฟ้าวไปงาน งาน 7 โมงเช้านะครับ รถมาครับ อันนี้หมอรวยมาตี 5 มัน
เบิ่งเวลากันจักโมง
เพิ่นเตรียมตัวเสร็จแล้ว เอาขอบคุณแม่แขกหลายที่แบ่งปันแนวทางพี่น้องเอฟซีแฟนช่องครับ สวัสดีครับ